จะพาคุณผู้ชมไปดูความน่ารัก แล้วก็ความสมบูรณ์ทางธรรมชาติทางทะเลที่สุราษฎร์ธานีค่ะ เป็นความน่ารักของโลมานะคะ ที่เขามีปฏิสัมพันธ์กับชาวประมงพื้นบ้านกันอย่างใกล้ชิด ก่อนหน้านี้ค่ะมีการเผยแพร่คลิปวิดีโอแสดงถึงความคุ้นเคยของชาวประมงพื้นบ้านและโลมาที่แหวกว่ายอยู่บนผิวน้ำทะเล โดยชาวประมงพื้นบ้านค่ะยื่นปลาทูไปให้โลมาเนี่ย 4-5 ตัวก็มากินกับมือนะ แล้วก็หมุนเวียนกันมา กินกับมือของชาวประมงเนี่ยเห็นอย่างสวยงามเลยทีเดียว ทางคุณธนกิจเจริญธรรมค่ะชาวประมงพื้นบ้านและผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 7 บ้านปากดอนสักตำบลดอนสักอำเภอดอนสักจังหวัดสุราษฎร์ธานีบอกว่าฝูงโลมาที่เห็นเนี่ยจะอยู่กันที่บริเวณทะเลดอนสักหลังเขาชะโงกใกล้กับรอยต่อทะเลกับอำเภอกาญจนดิษฐ์ซึ่งก็เป็นความคุ้นชินของชาวประมงนะคะเมื่อออกวางอวนเนี่ยโลมาก็จะมาใกล้ๆเรือแล้วก็มากินปลาจากมือของชาวประมงก่อนหน้านี้นะคะฝูงโลมาเนี่ยเขาจะอยู่กันที่อำเภอดอนสักรอยต่อกับอำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชเท่านั้นนะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าพฤติกรรมของเขาจะเปลี่ยนไปขยับพื้นที่อาศัยมาหากินมาถึงบริเวณนี้แล้วก็แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติในท้องทะเลรวมไปถึงโลมาเขารู้สึกปลอดภัยว่าจะไม่โดนทำร้ายเพราะว่าเข้ามาอยู่ใกล้ชาวประมงได้สำหรับในอนาคตนะคะชาวประมงก็อยากที่จะผลักดันให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดสุราษฎร์ธานี